กับโรคเบาหวานเนี่ยนะคะสาเหตุที่สำคัญก็คือเม็ดเลือดขาวเนี่ยจะมีการหลั่งสาร TNF alpha interferon gamma แล้วก็ interleukin 17 มากกว่าปกติ ซึ่งสารทั้ง 3 ตัวเนี่ยก็จะมีผล เช่น TNF alpha กับ interferon gamma เนี่ยจะไปทำลายตับอ่อนหรือ beta cell นะฮะทำให้หลั่งอินซูลินน้อยลง ซึ่งอันนี้ก็เป็นเบาหวานประเภทที่ 1 นอกจากนี้ทั้ง 2 ตัวนี้ยังทำให้เกิดอาการดื้อต่ออินซูลินนะคะซึ่งเป็นเบาหวานประเภทที่ 2
Interleukin 17 เป็นตัวที่เพิ่มความรุนแรงของโรคแพ้ภูมิตัวเอง
ค่ะ ค่ะ
อาการเบาหวานก็เป็นอาการหนึ่งของอาการแพ้ภูมิตัวเองนะครับ
ขออาการแพ้ภูมิตัวเองค่ะ
เราก็พบว่า BIM สูตรสีฟ้าในวันที่ 15 รับประทานต่อเนื่องก็จะสามารถหลั่งสาร 3 ตัวให้น้อยลงได้ดูกราฟนะครับ เราก็จะพบว่าจากการวัดนะฮะเราจะเห็นว่ามันลดลงไปชัดเจนทั้ง 3 ตัวนะครับ ถ้ามาเปรียบเทียบกันกับคนที่กินแป้งนะฮะวันที่ 15 TNF alpha interferon gamma และ interleukin 17 มีระดับมาตรฐานอย่างนี้นะครับ ผู้ที่ใช้ BIM สูตรสีฟ้าของเราจะสร้าง TNF alpha แค่นี้เอง เมื่อเป็นอย่างนี้การลดลงของสารทั้ง 3 ก็ลดความรุนแรงของอาการเบาหวาน อาการเบาหวานทั้ง 2 ประเภทก็ลดลงไปด้วยครับ
ค่ะ